บอย ปกรณ์ควงคุณแม่งามทิพย์และผู้บริหารวิก3พระราม4แถลงข่าวทั้งน้ำตา กรณีถูกแชร์ปล่อยภาพว่อนเน็ตพร้อมข่าวลือ ว่าหนุ่มบอยเหินฟ้าสู่เกาหลีใต้ไปมีสัมพันธ์รักลับๆกับสาวปริศนาไกลถึงแดนกิมจิ แถมยังมีมือดีปล่อยภาพการสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์ของบอยกับสาวคู่กรณีด้วยถึงแม้ว่าการแถลงข่าวจะไม่ได้ระบุว่าบอยกับสาวคนนั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแค่ไหน แต่ก็ยืดอกยอมรับว่าชายหนุ่มเครางามในภาพเป็นตนจริง ส่วนสาวปริศนาที่นอนอยู่บนเตียงและเป็นคนลั่นชัตเตอร์พิฆาตทำให้พระเอกดังต้องเสียชื่อเสียงนั้น เป็นสาวไทยที่รู้จักกันจริง ซึ่งเหตุการณ์เช้าดังกล่าวเกิดราวต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ระหว่างบอยเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่จนถึงขณะนี้ไม่ได้พูดคุยกับสาวปริศนาคนนั้นอีกเลยค่ะ
คือยอมรับนะครับว่ารูปที่ออกมานะครับ เป็นรูปของผมเองนะครับ ต่อไปนี้อะไรที่จะเกิดตามมานะครับมันก็เป็นสิ่งที่ ผมต้อง ยอมรับกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวผมนะครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่าผมขอโทษ กับทุกๆฝ่ายนะครับ
ไม่เป็นไรบอย
ขอโทษแม่ คือ ผมค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกที่บ้านมากๆขอโทษแฟนคลับผม ขอโทษทุกๆคนที่คอยเชียร์แล้วก็ เชื่อใจผมมาตลอดนะครับ ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ต่อไปนี้ผม คงไม่ทำอะไรแบบนี้อีกครับ มันก็เป็น บทเรียน ชิ้นใหญ่มากๆ
ว่าเราเป็นแม่ลูกกันผิดพลาดยังไงเราก็อภัย ทุกครั้งได้ แล้วก็ให้กำลังใจ ก็บอกไม่เป็นไรลูกคนเรามันมีผิดได้เนาะแต่อย่าผิดบ่อยแล้วก็ กล้าผิดก็กล้ารับมันลูกผู้ชายละ
ขณะที่สมรักณรงค์วิชัยผู้บริหารช่อง 3 ยืนยันว่าข่าวเช้าครั้งนี้ไม่กระทบกับงานของบอย ปกรณ์อยากให้ดูฝีมือการทำงานของนักแสดงในสังกัดมากกว่าเรื่องส่วนตัวทั้งยังให้กำลังใจและให้คำปรึกษาไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะโดยระหว่างการแถลงข่าวมีกลุ่มแฟนคลับคนรักบอย ปกรณ์ราว 50 คนเฝ้ารอให้กำลังใจพระเอกคราวงามอยู่บริเวณด้านล่างอาคารมาลีนนท์ส่วนมากให้กำลังใจและยืนยันจะอยู่เคียงข้างบอย ปกรณ์ตลอดไปค่ะ
เราจะไม่พูดถึงว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ไม่ว่าบอยจะเจออะไรก็ตาม เราก็ ยังรักแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอ อยากให้บอย อย่าคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องห่วงแฟนคลับว่าแฟนคลับจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจทุกคนเข้าใจบอย แล้วก็ ยังรักแล้วก็สนับสนุนบอยต่อไป เป็นกำลังใจให้บอยสู้ๆค่ะ
บอย ปกรณ์เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบนิตยสารและรับงานโฆษณากระทั่งฉายแววจึงเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวด้วยการแสดงหนังฝันหวานอายจูบกระทั่งก้าวสู่จอแก้วในฐานะนักแสดงวิก3พระราม4ค่ะ